มาครับ มาปลูกต้นยางนะครับพี่น้องจ๋าอันนี้ผมเพาะไว้ตั้งแต่เม็ดเล็กเป็นเป็นเม็ดนะครับพี่น้องที่ร่วงหล่นมานะครับพี่น้องจ๋านี่เอากับ เอานี่เลยตามนี้เลยครับพี่น้องจ๋า ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะ ใส่ลงไปปื๊ดนี่นะ ตึงรากตึงเงาอึบ นี่ เออเนี่ย ต้องไปซีเรียสนะครับปล่อยให้เปิ้ลลงเปิ้ลเนี่ย นี่ เอามาช่วยอนุรักษ์ครับเนี่ยเหลือแต่ตอนะครับพี่น้องจ๋าแล้วพอเหรอ มันมีใครมาปลูกเลยอ่ะ โอ้ แล้วก็งบประมาณก็เอาแต่เรื่องอะไรอย่างกับหูอู้กับอย่างกับหูเป็นลมเป็นแรงเออไร้สาระ ผมหันผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจ มีกับอ้อกำอู้กำลม ได้เรื่องครับพี่น้องจ๋านี่เฮายะเองดีกว่ามาสนใจผมมาสนใจใครละ หันหลายๆคนว่าจะได้กับหูเนี่ยผม ไล่ปลูกไปเชื่อแล้วครับพี่น้องจ๋านี่ ท่านใดที่ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับทำเนี้ยมันหมดเสียหายจะไปปลูกที่บ้านกับผมหูจะยังไงครับเดี๋ยวแม่จะว่าเอา <laughs> มันโตพอต้นยางมันจะน้อยๆครับพี่น้องจ๋าต้นเบลอเบอเทอร์เนี่ยแล้วผมหันความสวยงามมันเหลือก็รอตอเนี่ยเป็นที่ทิ้งขยะเนี่ยแล้วก็บหาบายะอ่าต้นใหม่มาปลูกแตนอ่ะ ปล่อยมันตายก็ตายไปเลยแล้วมันจะสูญหายไปนะครับเสียดายครับต้นยางที่เป็นถนนเส้นวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่หาไม่ได้นะครับต้นถนนเส้นนี้เป็นถนนที่สวยสดงดงามที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้องจ๋ามันหามาได้แล้วมันมีต้นยางที่มันยาวเย็นสงบร่มรื่น กูเตือนเนี่ยจะมีถนนเส้นสันกำแพงที่อ่าที่มีต้นอะไรอย่างก็ต้นจามจุรีต้นฉำฉานะเรียงยาวเลยตั้งแต่ท่านทักษิณอยู่เนี่ยนะโหสวยครับเดี๋ยวนี้บางงามเลยครับตายเบ้อตายเบอร์หมดอันถนนเข้ามาถึงแล้วก็เนี่ยเวลาแปลงถนนแล้วก็มาแปลงไหลทางให้มันดีอ่ะ มันก็วิ่งมาได้ครับพี่น้องจ๋าแล้วงบประมาณมาได้ครับพี่น้องจ๋าเพราะว่ามีผู้นำที่มันเออง่าวอ่ะแล้วทำตัวง่าวๆแล้วก็บ้าอำนาจเถลิงอำนาจจนแบบ งบประมาณก็มาถึงมันหน่วยรัฐทั่วไปทุกจังหวัดมันก็มาถึง ยังไงตามห้าแล้วครับพี่น้องจ๋าบ้านเมืองเฮาบ่มีประชาธิปไตยก็ยะมีกับเผด็จการหัวใจหัวจิตแต่ละคนแบบโอ้ยเสพสื่อสื่อก็สื่อก็โอ้ยโอ้ยอย่างกับบ่ฮู้โอ้ยไร้สาระผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เมืองนี่กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเถอะครับอันนี้ละอ่อนต้องมาไล่เนี่ย ขับจนโล อ่ะตามนั้นครับมาปลูกต้นไม้กันดีกว่าเนาะตามนั้นเดี๋ยวผมจะปลูกแฮม อ่ะ บายบาย ท่านใดที่อยู่เส้นต้นยางปลูกไปนะครับพี่น้องจ๋าอย่าไปสนใจใครอย่างสักอย่างอะเพราะมันแบบมีต้นไม้หรือท่านจะปลูกเส้นไหนก็ได้ครับเอาเม็ดยางเนี่ยนะปลูกง่ายขนาดจะจบคลิปก็ไม่ได้จบสักที เอาไปหมักเอาเนี่ยเอาแค่ฝังดินแค่นั้นนะครับทิ้งไว้เดี๋ยวมันงอกมาให้เอาไปปลูกตามไหลทางข้างทางเนี่ยงามครับพี่น้องจ๋าช่วยกันอนุรักษ์กันไว้ต้นสักกาต้นอย่างก็แล้วแต่ต้นยงต้นยางนี่นะสวยตามนั้นครับผมวีเจเสือน้อยบ๊ายบาย